ยายธรรม ดำเนินรายการโดยพระไกรสมุทรศิริสาโร จากวัดป่าสุขสวัสดิ์อุดมธรรม บ้านบ่าฮี ตำบลบ่าฮี อำเภอพรรณานิคม ขอเชิญท่านรับฟังได้แล้วค่ะ
เลื่อนพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ทักทายเสาร์วันที่สิบห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังธรรมะ ยามเช้า มียามเช้ายามแลง มันก็มีทุกยามมาละ ฟังให้มันเห็นธรรมทุกอย่าง ได้ฟังธรรมทุกเวลา เพื่อว่าเป็นการศึกษาธรรม ฟังธรรมเพื่อว่าเรียนรู้ธรรม ศึกษาธรรมะ ธรรมชาติ ความจริง มันมีอยู่ทุกขณะ ขาดการศึกษาเราก็บอกขาดการเรียนรู้ความจริงนั่นแหละ ความจริงก็คือ สิ่งเกิดดับบ่แม่นเฮา มันมันคือธรรมชาติ รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งต่างๆมันบ่แม่นเฮา มันคือธรรมชาติ เนี่ยเห็นอยู่บ่ เนี่ยบ่เห็นนั่นก็บ่ได้ศึกษาคือว่าล่ะ ได้ศึกษาก็สิเริ่มเห็น เห็นว่ามันเป็นธรรมชาตินั่นแหละเป็นธรรมะ เป็นสิ่งเกิดดับ อารมณ์ที่เฮาสุขทุกข์เป็น ความหลง ว่าเจ้าของสุขว่าเจ้าของทุกข์ ที่สุขที่ทุกข์ก็ดับไป เห็นอยู่บ่ เกิดดับเกิดดับ บ่ได้ศึกษาก็บ่เห็นก็ว่าแหละเพลินไป หลงกับของเก่าหลงกับความ คิด เดิมๆเฮาสุขเฮาทุกข์ ไปเรื่อยๆ พบแล้วพบเล่า มันก็เป็นมีลักษณะสุขทุกข์กับสิ่งต่างๆนี่แหละ ว่าสิเกิดในภพภูมิใดก็ มีตัวตนสุขทุกข์ไป เกิดเป็นเทวดาก็มีกูกูกับรูปเสียงกลิ่นรสคือเก่าหั่นล่ะ กูสุขกูสุขอยู่นั่นน่ะล่ะ เธอมันกับทุกข์ก็มีคือกันได้เห็นบ่ เทวดาพระอินทร์ในนี่มันก็แย่งผู้สาวกันก็มีคือกัน มันงามนี่ก็ยังยังมีอันงามก็อีอยู่ได้ มันเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่เห็นอยู่บ่ ชั้นนี้ก็บ่สู้ชั้นที่สองชั้นที่สองบ่สู้ชั้นสาม ชั้นที่สามสิงามกว่าชั้นห้าชั้นหกอันนี้ ชั้นหกนี่โอ้ยงามกว่าหมู่ นางฟ้า มันยังมีระดับของความยึด ความสุขเห็นบ่ระดับความสุข นี่งามสุดมีความสุขสุดมันว่าล่ะ มันละสุดมองได้มันมีกู ความสุขกับสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ สุขจากกามอยู่เทวดาก็ ชั้นพรหมนี่เขายังเขายังอยู่เหนือกามแล้ว แต่ยังยังไปติดในสภาวะที่ว่าง ที่สงบ นั่นแหละมันเรื่องของจิตใจเห็นอยู่ป่ะฝึกฝนเบื้องจิตใจเจ้าของมันหมกมุ่นอยู่กับกามก็แสดงว่าอยู่ในระดับของสัตว์สัตว์โลก ผู้คงอยู่ในกามผู้ยังมีความทุกข์ มีความทุกข์อย่างเอาแล้วในขณะที่มีกู มีความทุกข์อย่างเอาต่อไปในภายหน้า ถ้ายังบ่หมดกู นั่นแหละมันหลงในรูปเสียงกลิ่นรสนั้นก็ ศึกษาเรียนรู้กัน เพื่อออกจากกามได้ในขณะขณะนี่ก็ จิตใจมันก็สงบลง ระดับจิตมันก็ เลื่อนชั้นขึ้น ระดับชั้นของจิตมันก็สูงขึ้นนั่นแหละ จากชั้นหนึ่งชั้นสองเปรียบคือชั้นเทวดาก็เออ ระดับชั้นก็สุขสุขสุขขึ้นนะมีความสุขขึ้นเพิ่มขึ้น จนบนออกจากกามไปอยู่ในชั้นพรหมได้มันว่างมันสงบ วันนี้มันก็จะมีปัญญาพิจารณาว่างสงบก็บ่แม่นเฮาว่างสงบ มันมีตัวตนว่างสงบอยู่โอ้มันยังมี กิเลสอยู่ตัวนี่เห็นบ่พระพุทธเจ้าไปเรียน สมาบัติกับอาจารย์ฤาษี อุทกดาบสอาฬารดาบส สอนสมาธิ เข้าสมาบัติแปดมันอยู่เหนือกามคือกันนะบ่ได้สนใจรูปเสียงกลิ่นรส บ่ได้อาศัยว่าสิมีความสุขกับ รูปนั้นเสียงนั้นกลิ่นนั้น มันอยู่แต่แต่ว่ามันติดอยู่ในความสงบความสุข ระดับจิตที่อยู่เหนือกามสันพรหมเห็นบ่ แต่วันนี้เพิ่นมาพิจารณาเอ้ามันยังมี กูอยู่ตัวกูกับความสงบ ออกจากสมาธิมามากระทบรูปเสียงกลิ่นรสเอ้ายังมีความโลภโกรธหลงอยู่ตัว เออมันยังบ่ มีทุกข์อยู่เออเมื่อซื้อเมื่อเจอสิ่งบ่พอใจเมื่อเจอสาวงามก็ยัง หลง เกิดอาการหวั่นไหวอยู่ นั่นแหละเพิ่นจึงเห็นว่าโอ้กิเลสมันยังมีมันมีได้ เหมือนเพราะว่าอาศัย สมาธิระงับไว้คือหินทับหญ้าเพิ่นว่า ข่มไว้ซื่อๆ อืมบ่อยากเห็นรูปเสียงกลิ่นรสลบอยู่หั่นนะลบลบอยู่บ่สู้ รูปเสียงกลิ่นรสบ่ได้บ่มีปัญญานะนี่นี่พวกสมาธินี่เขา เขาสิลบอยู่ ลบนั่งสมาธิอะไรแล้วก็มีความสุข แต่มาเจอรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็ วุ่นวายจิตใจหวั่นไหวอันนี้ ผมก็เลยไปหาเข้าป่าเข้าดงเข้าถ้ำไป พวกติดสมาธินะ เนี่ยมุมปัญญาในการพิจารณารูปเสียงกลิ่นรสว่ามันก็แค่สิ่งปรากฏ ใจเจ้าของปรุงแต่งไปเห็นบ่ คิดว่าสมาธิได้สมาธิแล้วภาวนาได้ได้ มันต้องใช้ปัญญานำได้สมาธิก็เป็นฐานให้มีกำลังของจิตแค่นั้น บ่ได้แม่นเอามาดับ ทุกข์ได้ต้องใช้ปัญญาในการไข้ควรความบ่เที่ยง ความหลงในสิ่งปรากฏเนี่ย เอาทุกข์ย้อนเนียงมันจิตมันยังปรุงแต่งเป็นตัวตนอยู่เนี่ย อันนั้นต้องอาศัยสติสมาธิคือกันเออแม่นว่าบ่บ่ใช้สมาธิมันก็ต้องมีกำลังของจิตที่มันตั้งมั่น คือสมาธิ ให้มันเกิดกำลัง มันมีกำลังแข็งแรงมันก็ สามารถตัดต้นไม้ได้แหละ ก็เปรียบเสมือนกำลังของจิตนั่นแหละ กำลังกายแข็งแรงมันก็ เอาขวานไปฟันต้นไม้มันก็ ขาดได้ง่ายแหละ บ่มีกำลังฟันเตาะเตาะมันมีขาดจากเธอ อันนั้นแหละกำลังจิต เมื่อเห็นอย่างปุ๊บมันก็ตัดปั๊บตัดปั๊บนะมีประกอบด้วยกำลังจิตนำกำลังปัญญานำ ตัดความ คิดปรุงแต่งเสียเป็นตัวตน เมื่อบ่ทุกข์ นั่นแหละพุทธเจ้าเพิ่นจังเห็นว่าสมาธิมันก็อยู่ในในอยู่ในสันของ ความเป็นตัวตนอยู่คืออุปทานนั่นแหละเนี่ย มันจังหาวิธีการทรมานร่างกายแน่จนมาได้ฉันอาหารเสวยอาหารแล้วก็ เบิ่งจิตเบิ่งใจเบิ่งลมมีสติอยู่กับกายกับใจ การละกิเลสคือการ ถอนความเป็นเฮาในการปรุงแต่งต่อสิ่งต่างๆเพราะมันเห็นพิษอยู่ในความคิดนี้ สิ่งต่างๆเอาแค่ ปรากฏซื่อๆรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆต้นไม้ อหย่างต่างๆวัตถุต่างๆมันก็แค่รูปธรรมนามธรรม ใจที่มองบ่เห็นธรรมจึงปรุงแต่งมาเสพเป็นสุขเป็นทุกข์ และก็สัตว์โลกก็ลุ่มหลงกันอยู่ในนี้แหละ ว่าสุขกับสิ่งนั้นทุกข์กับสิ่งนี้อยู่ เพราะบ่มีสติปัญญาในการไขควร ก็บ่สามารถ เรียนรู้ศึกษาได้ถ้าบ่มีผู้รู้มาบอกให้คิดพิจารณา มันต้องใช้การภาคเพียรในการเจริญสติสมาธิปัญญากันยังว่าอยู่ แม้แต่เฮาเข้ามาวัดพระเข้ามาโบสถ์ มันก็ยังมีอารมณ์โกรธโลภหลงอยู่เห็นอยู่บ่ ยังสูญเสียเดียวหายเสียเดียวอยู่ มันมีตัวตนอยู่หั่นล่ะ เนี่ยธรรมะมันเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ ศึกษาเจ้าของศึกษาอารมณ์เจ้าของ อยู่กับเจ้าของหมดแหละธรรมะ มันอยู่ในดินฟ้าอากาศอยู่สถานที่นั้นสถานที่นี้ดอก ไปอยู่ผู้เดียวในธรรมว่าสิละกิเลสได้บ่ มันเป็นอุบายในการเบื้องจิตเบื้องใจที่กระทบสิ่งต่างๆแล้วมีขู่บ่ก็แค่นั้น เอาความโง่อ้อเอาความเป็นเฮาอ้อในขณะที่กระทบอย่างนี้ ตัวนี้ความเห็นที่ถูกต้องในการทำลายกิเลสอุปทานขันธ์ แต่อาศัยสถานที่ต่างๆเพื่อเป็น อุบายขัดเกลาความหลง ครูบาอาจารย์ว่ามันย้านผีก็ไปหาผีแหละไปหาป่าช้าแหละ อยู่ภาษาผีคือหยัง อิหยังคือผี ผีมันอยู่ไสมันอยู่ในใจเจ้าของนั่นล่ะ อุปโลกขึ้นมาสมมติขึ้นมาในใจรูปร่างเนี่ยนี่เป็นผี ฝรั่งก็คือไม่เห็นย้านผี หมามันก็คือไม่เห็นย้านสัตว์อิหยังอยู่ในป่ามันก็บ่ย้านอิหยัง มีความเสือมีความเห็นแล้วก็สอนกันมาว่าอันนี้คือผีคือสิ่งที่น่ากลัวเป็นตาย้าน นะแล้วก็ยึดถือในความเสือนั้นมา ปล่อยวางบ่ได้บ่มีปัญญา บ่มีความเข้าใจในธรรมชาติ ที่ปรากฏ บ่มีหยัง น่ากลัวบ่มีหยังน่ารักดอกบ่มีหยังน่าเกลียดมันอยู่ในความเห็นที่ปรุงแต่งขึ้นมา คือความโง่หลงของสัตว์โลกในการสอนกันมา ว่าสุขกับอันนี้ทุกข์กับอันนี้เด้อ มันก็ยึดกันมาเลยบัดนี้ ความคำสอนพุทธเจ้าสอนให้บ่มีสุขกับหยังบ่มีทุกข์กับหยังบ่มีหยังเป็นตาย้านบ่มีหยังเป็น ตาซังตาเกลียด ตารักดอกมันคือธรรมชาติที่เป็นของเขาแบบนั้นแหละ คนที่หน้าตาแบบนั้น เฮาก็สมมติว่าเขางามคนหน้าตาแบบนี้ขี้ร้ายเขาก็บ่ได้ขี้ร้ายหรืองามดอกเฮาก็ปรุงแต่งไปเอง ถ้าเฮาพอใจเฮาก็ว่างามบ่พอใจเฮาว่าขี้ร้าย อยู่ในจิตในใจของเจ้าของ แล้วก็เป็นสุขเป็นทุกข์ในใจเจ้าของแต่ละคนก็หลงกันในนี้ นี่บอดกิเลสตัณหามันสร้างตัวตนขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วบ่จักแก้ไขมันก็หลงไปในนี้เรื่อยๆ สร้างเขาฮักเขาทำกรรมทำเวร ต่อไป สัตว์โลกต่อไป นี่แหละบ่ภาวนามันก็เป็นสัตว์โลกต่อไปแหละ นี่แหละจังว่ามันได้เรียนรู้วิชาดับทุกข์วิชา นี่จะให้เราพ้นโลก เราควรศึกษาครูบาอาจารย์ก็พยายามกระตุ้นให้เราศึกษาเนี่ย ไม่ได้ลำบากที่ต้องว่าต้องทำตัวทรมานกันปานนั้นดอก ถ้าเราเข้าใจตั้งใจเรียนแล้วก็ มันกลับกลายเป็นสิ่งที่มันอยู่กับเราทุกขณะขณะอยู่แล้วความโง่นะ ขณะใดบ่มีความ หลงบ่มีตัวตนกับสิ่งกระทบอันนั้นแหละความฉลาดเกิดขึ้น ความฉลาดความโง่มันก็อยู่ในขณะขณะ ที่พอได้ศึกษามันก็มีตัวตนเพราะว่าธรรมชาติกิเลส มันมีอยู่แล้วคนไม่ใช่มันบ่เกิดมาดอก มันมีความยึดมั่นว่าเราว่าเฮาว่ากูอยู่แล้ว หมามันก็มีความรู้สึกว่ากูอยู่แล้วกูเห็นอย่างกูพอใจอย่างกูบ่พอใจอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็มีความรู้สึกเป็นเฮาแล้วมันก็สุขกระทบกับสิ่งกระทบต่างๆมันเห็นอย่างมันสงสัยอย่างมันก็ได้ยินเสียงหมามันก็แล่นไปหาไอ้เนี่ยหมา มันได้เห็นอาหารมันก็ดิกหางมันก็ดีใจนะก็อารมณ์สุขทุกข์คือกันคน คือกันธรรมชาติกิเลสตัณหาคือกันแล้วมันต่างกันอย่าง กับคน เพียงแต่ว่ามัน ขาดโอกาสเรียนรู้ศึกษาตัวกูตอนนั้นแหละหมามัน ฟังธรรมบ่เข้าใจมันมันเลยบ่ได้ศึกษา แต่ทีนี้คนนี้เด้คน สามารถที่จะรับฟังธรรมะได้ศึกษาได้ว่า กูกูนี่มันโง่กับสิ่งกระทบ ปรุงแต่งเป็นสุขเป็นทุกข์อยู่นี่ เออ มันยังไม่ได้ศึกษามันก็มีต่างกันกับหมาคือว่าแหละ <laughs> โอ้คือเอาแห้งแต่ว่าได้เนาะ มันบ่ได้มันบ่ได้แห้งแหละมันคือธรรมชาติอีหลีนั่นแหละ เออบางเทื่อก็โซกับหมาก็มีฆ่าพ่อฆ่าแม่หั่นดิ หมามันฆ่า พ่อฆ่าแม่มันอยู่บ่ มันได้มีได้ บางเทื่อก็ หมามันยังแพงลูกมันก็ฮอดคนอีก เห็นอยู่บ่ ห่วงลูกมันของคนคนบ่เหลือคาเอาลูกไปทิ่มก็มี เพราะว่าเจ้าของดีนะได้บัดนี้คน เพราะว่ารู้จักโลกรู้จัก เอ่อมนุษย์เพราะว่าเป็นสัตว์ประเสริฐเป็นเพราะว่าเจ้าของดี ดีนะได้คือฆ่าลูกฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์อยู่ เฮ็ดให้พ่อแม่น้ำตาไหลอยู่ลูก หมาลูกแมวมันก็ไม่ได้เห็นเฮ็ดให้พ่อแม่มันน้ำตาไหล นี่แหละมันบ่ได้รู้จักคิดเนี่ย ว่าเจ้าของหลงเจ้าของอันนี้แหละได้โอกาสศึกษาธรรมะได้โอกาสเรียนรู้ ชีวิตแล้วก็บ่ได้ขวนขวายให้พัฒนาจิตเจ้าของภูมิจิตเจ้าของ เกิดมามันหลงกันไปเรื่อยๆ พัฒนาจิตเจ้าของให้ต่ำลงไปเรื่อยได้บัดนี้ เออแทนที่ที่มีโอกาสพัฒนาจิตเจ้าของให้สูงขึ้น มันยังมาโลภโกรธหลง มาฮักมาสั่งคนนั้นคนนี้อยู่ มันเพิ่นมีความมีสิทธิ์นะนะเออมีสิทธิเป็นมนุษย์โลด เอาเอาโอกาสที่ว่าเจ้าของมีสิทธิ์เนี่ยนี่ เฮ็ดกระทำสิ่งบ่ดี สิทธิพิเศษนี่มันเฮ็ดให้คนหลงเห็นบ่ เฮ็ด ไม่ได้แม่นว่าเฮ็ดให้เจ้าของพัฒนาขึ้นได้มีสิทธิ์เป็นพระโอ้มีแต่คนถวาย เอาสิทธิ์ของพระนี่เสพอาหารดีกินดีบ่รู้จักภาวนาเนี่ยเห็นบ่สิทธิ์เฮ็ดให้เจ้าของ หลงไปอีก สิทธิ์เจ้าของเป็นโพเป็นเม่นั่นนี่แหละเป็น ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้นะมีสิทธิพิเศษอีก ก็หลงไป บ่ได้ใช้สิทธิ์นั้นให้สร้างผลประโยชน์ให้ตัวเองและผู้อื่น นี่แหละสิทธิพิเศษเฮ็ดให้คนหลงได้ สบายนะมันสบายมันหลงหลงเลย นั่นแหละมันตรงว่าคนมัน ถ้ารู้จักธรรมรู้จักทุกข์อันนี้มันก็นั่นแหละถ้ามีปัญญาแทรกเข้าไปในขณะที่เจอทุกข์ มันก็จะได้เรียนรู้ธรรมะคือว่า แล้วอยู่กับความสุขมันก็เพลินไปนั่นนี่แหละ หลงมาเป็นมนุษย์ไปเท่นหลงเพลินไปว่าเจ้าของสบาย ก็ได้เกิดเป็นหมูเป็นหมาไปพัดบ่บ่รู้ธรรมะอีก อันนี้แหละเห็นบ่ ว่าโอกาสการศึกษาเบื้องพิจารณาเบื้องธรรมะ เนาะเพราะว่าพยายามหาคำเว้ามาให้ได้เรียนรู้ศึกษาเดี๋ยว ครูบาอาจารย์ก็หลายสอนธรรมะดับทุกข์คู่มือนี่ก็ ให้ ว่างให้เห็นว่าสิ่งที่เราอาศัยอยู่แค่ชั่วคราวเงินทองเข้าของก็มาสงเคราะห์เดียวสิซื้อ เนี่ยมือยึดมั่นถือมั่น กิน กินหยังก็กินไปสันหยังก็สันไป ศึกษาใจเจ้าของให้มันยังสุขทุกข์กับอีหยังอยู่บ่เนี่ยนี่พิจารณาตรงนี้ มันยังหลงในกามอยู่บ่ นักบวชนัก ภาวนามันก็ต้องเรียนรู้กามในใจเจ้าของความกำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรส อีหยังพอได้มากก็เอาบริการกันไปเห็นบ่ ในวัด ผู้ อยู่วัดบริหารปรึกษาคุยกัน อีหยังดีมีดี พัฒนาจิตใจเจ้าของแนวทาง ปฏิบัติให้มันถือทาง วัดว่าองค์กรของวัดมีไว้ให้เฮาเรียนรู้ธรรมะดับทุกข์ นั้นโยไป เพลินไปกับการสร้างเพลินไปกับการสวด เพลินไปกับการทำพิธีกรรมในนั้นในนี้ พระบางรูปก็หาแต่คิดนิมนต์ ถ้าทำในนั้นทำในนี้ บางเทื่อก็สร้างวัดมันก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าสร้างเพื่อเพื่อประสงค์ที่ว่า เพื่อการเรียนรู้ธรรมะดับทุกข์เนี่ยเออ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็นี่มีทุกพุทธประสงค์อันนี้แหละเราต้องมองย้อนไปมอง ขึ้นตรงเลยขึ้นตรงกับพระพุทธเจ้าเลยนะ เออ เพิ่น ตรัสรู้ ตั้งศาสนาขึ้นมาเพื่อมาหยัง นะเออเอาคำสอนมาสอนมาบ่เดี๋ยวมีแม่นบ่เพื่อว่าเรียนรู้อริยสัจเพื่อความพ้นทุกข์แม่นบ่นะก็สร้างวัดขึ้นมาก็เพื่อมามาเบาะมาสอน เรียนรู้ คำสอนพระพุทธเจ้าก็คือพระธรรม เรียนรู้อยู่ไสก็รู้อยู่ที่กายที่ใจนี่เด้ ขันธ์ห้ารูปนามกายใจไม่ใช่เรานี่เด้ เข้าใจแล้วบอกว่ากายบ่แม่นเฮาใจบ่แม่นเฮา มันเฒ่ามันแก่มันสิตายอยู่นี่มันบ่แม่นเฮานะ มันก็ยึดว่าเฮาอยู่ นะ ได้เรียนรู้ได้ศึกษาอยู่บ่ บ่บ่ฮู้บ่สน อิหยังขน้อยสิเฮ็ดแล้วขน้อยมีความสุขสิเฮ็ด เพิ่นพาเฮ็ดแนวนั้นล่ะเป็นบุญเออเพิ่นว่าบุญเห็นเนาะเฮาก็เฮ็ดคือเพิ่นแหละเพราะว่าคิดไป คือเพิ่นเว้าหั่นนะเนี่ยอันนี้ก็ยังบ่มีความฉลาด เพิ่นเว้าหยังก็เชื่อไปหมดหั่นนะ พระพุทธเจ้ายังยังบ่อยู่เด้ในกาลามสูตรอย่าเพิ่งเชื่อ ในสิ่งที่ทำสืบๆกันมาอย่าเพิ่งเชื่อแม้ว่า เป็นครูอาจารย์ของเราปุ่นปานนั้นนะ เนี่ยเพิ่งเสือแม้แต่เฮาเว้าพระพุทธเจ้าหันสิเว้าเนี่ยเฮา เฮาให้เฮาเว้านี่คือเฮาคือเอาไปพิจารณาเบิ่งแม่นอยู่บ่ บ่เสือเสือเฮาไปว่าโอ้ยเพิ่นเป็นพระ เฮาต้องเสือเพิ่นแหละเนาะ อันนี้เป็นบุญอันนี้เป็นบาปเฮาต้องเสืออ้าวก็พิจารณาเบิ่งตัวอันใดมันบุญอันใดมันบาป เฮ็ดไปแล้วมันทุกข์อยู่บ่ใจเจ้าของอันนั้นมันบาป เจตนาดีอยู่บ่ในใจเจ้าของ มันดีแล้วก็เอออันนั้นล่ะเป็นบุญ เออแต่แม้นว่าผู้นั้นเขาว่าเฮาบ่ดีก็ตามแหละ เขาบ่พอใจเฮาแหละ ไปใส่ให้หยังบ้านอันนี้บ่ เขาเว้าเขาเขาบ่มีศรัทธาเขาบ่ทำความดีเฮาก็สิเสือเขาบอกเออบ่ใส่ดอกบ่ ก็ต้องพิจารณาทำดีก็ได้ดีทำบุญก็ได้บุญแหละเพื่อว่าทำบุญก็บ่ได้บุญแหละ ใส่บาตรเฮาก็ได้บุญของเฮาแหละ จะไปอยู่กับผู้นั้นผู้นี้ เฮามาบวชเฮามาปฏิบัติปฏิบัติธรรมเฮาก็ได้ของเฮาแหละ จะไปสนใจผู้นั้นผู้นี้ไปเลย มันอยู่ในตัวเจ้าของหมดก็ยังว่า กรรม ผลของกรรม ชีวิตเจ้าของลิขิตเจ้าของเอง เลือกหนทางเอง หมกมุ่นอยู่กับกามก็ไปตามทางของสัตว์โลกเสพกามไปสุขทุกข์กับ รูปเสียงกลิ่นรสเกิดดับได้เงินมาก็ ซื้อเหล้ากินก็ว่ามีความสุขมันหลงอยู่ในกามเห็นอยู่บ่ สุขแท้จริงมันบ่ได้อาศัยกามได้อาศัยความเข้าใจธรรมชาติต่างๆเกิดดับเห็นบ่ กินหยังก็ได้ ได้ยินหยังก็ได้แต่บ่มีเฮาได้ยินบ่มีบ่มีเฮากิน <laughs> เออมันต้องฝึกใจเจ้าของนี่ยอมรับ สิ่งที่เกิดดับอยู่นั่นบ่แม่น ต่อต้านสิ่งที่ทุกข์ อย่าได้ในแนวสุขอันนี้มันหลงจิตจิตมีกิเลสตัณหาเห็นอยู่บ่ ต้องละอันนี้อันนี้แหละละกิเลสคือละความเห็นผิดในจิตเจ้าของที่ยังหลงอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรส ผู้นั้นยิ้มให้เขาก็ว่าเขาดีผู้นี้ หน้าบูดใส่เฮาเขาก็เป็นทุกข์อีก หาอย่างเฮาน้อ งอกอย่างเฮาน้ออยู่ว่า ไปสนใจเขาหยังเขาจะทุกข์ <laughs> เบิ่งใจเจ้าของเลย แค่แต่ผู้นั้นแค่แต่ผู้นี้ ย่านเขาประสัทธามาบวชเป็นพระเป็นชีก็ได้ เฮ็ดในนั้นบทถือเฮ็ดในนี้บทถือ ว่า ว่าแต่แต่ของเฮ็ดถือกับพ่อนะแม่นบ่ เอาไปตามทางนิพพานตามทางพ้นทุกข์ ผู้ใดมีมากก็แล้วแต่พุทธเจ้าก็ยังบอก มันห่วงหน้าพะวงหลังอยู่จักสิไปทางใด ห่วงลูกห่วงหลานอยู่จักสิสิมาวัดก็อย่ามาสิ อยู่บ้านก็อย่าอยู่เป็นห่วงเขา นี่แล้วสัตว์โลกอันนี้แหละมันยึดมันถือมันอะไรเอาวอน ในสังขาร เจ็บบ่จำ สละบ่จริงทิ้งบ่ขาด โง่หลงอยู่กับของกองขยะเน่าๆอยู่ เกิดมาทิมเกิดมาตายอยู่กับมีได้ศึกษา ชีวิตมันวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารก็บ่ได้เรียนรู้ เกิดมาแล้วก็หลงอยู่ในนี้แหละไม่ได้ศึกษา มีโอกาสได้มาพบพระพุทธศาสนาก็พิจารณาเบื้องเอาให้มันเกิดปัญญาความเข้าใจ ครับภพนี้ชาตินี้บ่เข้าใจเอาไปภพหน้าชาติหน้าใจผูกพันกับพระรัตนตรัยไว้ เกี่ยวข้องกับพระวัดวาศาสนาไว้ มันก็มีความ เป็นนิสัยแหละในวัดเห็นบ่ ส่วนเข้าวัดก็บ่เยอะมากมันก็บ่ได้เกี่ยวข้องมันก็บ่ได้มีนิสัยในวัดแหละเห็นวัดก็ ไม่ได้สนใจเห็นบ่มันละรู้เรื่องหยังศาสนามันละรู้เรื่องชีวิตเจ้าของบ่เวียนว่ายตายเกิด มกมุ่นอยู่แต่ในกามนั่นแหละ นะ นะว่าครูบาอาจารย์ชวนเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะว่า บ่บ่ไปดอกบ่ได้หยังนะคือแต่ว่าสิได้เจ้าของได้ นี่แหละแนวทางมีเกิดปัญญา มันยังมาบ่แนวทางสิพาให้พ้นทุกข์ก็บ่เห็น ดึงลากมาเท่าเรือก็มียอม เลียดมันแห้งกว่าปานดึงควายบักตูคือว่าแหละ <laughs> กำลัง น้อยเออกำลังน้อยก็ดึงมาไม่ได้แล้วควายบักตูมันแห้งแห้งกิเลสนั่นแหละ ตอนเอาเลี้ยงควายในตัวน้อยอ่ะตัวน้อยเนาะควายตัวมันตัวใหญ่มันก็ดึงมันไม่ไหวแล้วมันหาแล้วก็ดึงเอาก็ซากไป สู้บ่ไหว กำลังจิตใจเจ้าของมันบ่น้อมมาในทางธรรมกิเลส กำลังกิเลสในใจมันก็ดึงไปแหละ ดึงไปทางโลกดึงไป หาแนวแซ่บๆกินต้นเขาหญ้างามๆรูปเสียงกลิ่นรส อยู่มองใดสิไปหาเห็นบ่กิเลสมันดึงไป ทางธรรมมันดึงมาเพื่อศึกษาอย่าไปหลงในรูปเสียงกลิ่นรส สู้กันอยู่ในนี้เห็นไหมว่า เนี่ยเรียนรู้ต่อสู้กับกิเลสตัณหาในใจเจ้าของ เอาให้มันชนะมันบ่ชนะก็ ซ้อมไปแหละ ฝึกฝนซ้อมคือนักมวยเขาซ้อม บ่ได้ซ้อมบ่ได้เจริญสติอะไรมันก็กระทบอย่างมันก็ สูนขึ้นแหละแม่นบ่ พอใจแหละ สั่งชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปแหละไม่ได้โดยที่บ่ได้หูตัวนะ ถ้ามันฝึกอยู่มันก็สิหูตัวเลย เอาไปสอบอันนี้ได้โอ้พอใจแล้ว ยังไปตลาดโอ้ยอันนี้ก็จะได้เออเกิดกิเลสได้เอาไปเฮ็ดหยัง เดี๋ยวนี้มันก็ศึกษาโอ้ได้เอาไปเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ ได้ไปด้วยการสงเคราะห์การทำประโยชน์ก็มองอีกแบบหนึ่งนี่แม้นว่าบ่ให้เอาบ่ได้ ว่าเกิดความอยากแล้วไม่แม่นอยากแบบ อีกแบบหนึ่งมีแม่นอยากเพื่อเจ้าของเสพสนองตัณหาเจ้าของนะ นี่อยากว่าเออหามาเพื่อสงเคราะห์เดียว นี่ครูบาอาจารย์มันมุ่งมา เฮ็ดเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อสิมอง